กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม ต่อแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมราชบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านสวยงามมากนะครับเนี่ย เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน แต่คมชัดแจ๋วมากนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วย มันก็เลยไม่ค่อยมีจะมีเวลาที่ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านและเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับปีพศของพัน สำหรับปีพศนี้ จะผลิตเยอะผลิตน้อยนั้น มันไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่าเหรียญสมบูรณ์แบบไหมอะไรประมาณนั้นนะครับท่านเรามาดูครับว่า สมบูรณ์แบบไหม เดี๋ยวผมจะมาครับพี่วินเพื่อนท่านไปดูนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย รู้สึกว่าบรมรูปพระองค์ท่านจะมีรอยขีดข่วนเยอะพอสมควรนะครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีนะครับท่านไม่ใช่ไม่มีครับมีครับ มีเยอะอยู่พอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านแต่เหรียญ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน ตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับ สวยงามมากนะครับโดยเฉพาะบรมรูปพระองค์ท่านนะครับก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาแต่รอยนูนขึ้นมาเนี่ยสุดยอดเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับโอเคมากนะครับ มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับ โอ้โหครับขอบเฟืองครับคมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านขอบเฟืองเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับเจ๋งเป้งเลยครับแบบนี้สุดยอดครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ สุดยอดจริงครับนี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับดูใกล้ก็ได้ครับเนี่ยดูใกล้ครับ สวยงามเหมือนกันนะครับนะครับเห็นชัดเจนไหมสวยงามมากจริงครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับ จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นปีเป็นเหรียญอะไรนะครับท่าน จะพูดผิดอยู่เรื่อยเลยผมเนี่ย นี่ครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามเก้าเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ดูสิครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับท่าน ต่ำลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับเจดีย์วัดอรุณครับตรงนี้ครับมีรอยนูนขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่แหละครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับเห็นต้องเห็นตัวนี้ชัดเจนครับชัดเจนมากนะครับแบบนี้นะครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับสวยงามประการนะครับเนี่ย สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดล้าน แปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน ในระดับยนซีเหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับท่าน ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้นะครับทั้งที่ผลิต ตั้งสิบเจ็ดล้าน เศษๆนะครับท่านแต่ราคาก็สูงเอาการเลยนะครับท่าน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบห้า บาทถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ